สวัสดีครับสิ่งที่จะบอกต่อไปนี้ก็จะเกี่ยวกับเส้นบนลายมือนะครับมาดูเรื่องราวว่ามันจะมีอะไรนะครับเอาในช่วงอายุปัจจุบันก่อนเพราะปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่เนี่ยโอ้สามสามย่างสามสี่วันที่แปดมันก็จะเต็มสามสิบสี่ย่างสามห้าก็เอาถือว่าเป็นย่างสามห้าเลยนะครับก็ต้องบอกว่าอายุอยู่ในช่วงวัยกำลัง เจริญเติบโตทางหน้าที่การงานนะครับ อ่าอยู่ในช่วงไหนเนี่ยนะคือจากจุดนี้นะครับเนี่ย คือเส้นนี้เนี่ยเส้นนี้ก่อนเนี่ย แต่เส้นนี้มันจะอยู่ในช่วงสามสามขึ้นมา แต่อายุสามห้าจะอยู่แถวนี้บริเวณแถวนี้ขึ้น ก็คืออยู่แถวๆนี้แหละนะครับเนี่ยสามห้าจะอยู่บริเวณนี้ขึ้นไปนะขึ้นข้างบน นะนั่นก็หมายความว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงกำลังดีนี่ก็คือเส้นวาสนาตัวนี้หนึ่ง หนึ่งเส้น สองเส้นรออยู่ข้างหน้านี่ เนี่ยอันนี้ชัดเจนในเส้นนี้เส้นคมเส้นลึกด้วยนะ ก็เท่ากับว่าไม่ว่าจะเป็นสามห้าสามหกสามเจ็ดไอ้พวกนี้ เป็นช่วงที่ดวงกำลังเปิดกำลังไปได้ดี แต่อาจจะมีอึดอัดบ้างนะ ก็คือช่วงนี้แหละมันจะเป็นลักษณะตัดออกมาแล้วเลยกลายเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอยู่บนเส้นสมอง คือสิ่งที่ต้องคิดต้องตัดสินใจเรื่องแต่ละอย่างสำคัญสำคัญทั้งนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ สังเกตดูเส้นเนี่ยคมดีนะชัด เนี่ยก็ชัดรออยู่นะนี่ก็ดีด้วยตัวนี้มารับกันอยู่เนี่ย ถึงบอกว่าเป็นช่วงที่รุ่งเรืองเพราะมันจะตัดขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ยไปอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยแล้วก็เส้นนี้มาเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ในร่องเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือความรุ่งเรืองนะครับซึ่งมันก็คือฝั่งนี้ในเส้นนี้ฝั่งที่ผมขีดไว้ให้ดูนี่นะ เนี่ยนะครับในสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วเนี่ยในจุดนี้ อายุอยู่ในช่วง ดาวดวงกำลังดีนะ ตำแหน่งการงานการเงินขึ้นนะครับแล้วก็โชคลาภก็จะมีเข้ามา แซมๆอีกเพราะว่า เนี่ย ถ้าวัดจากเส้นชีวิตเนี่ยมันก็คืออยู่ในช่วงนี้ เนี่ยเส้นที่ทำงานเนี่ยเนี่ยสามห้า สามสามสามสี่สามห้ามาหมด เนี่ยมันมันยังดีดีไปยาวถึงสี่สิบห้าเลยเนี่ยตัวข้างล่างเนี่ยช่วงสี่ห้า เห็นไหมครับเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยอยู่ในช่วงดวงเปิดนี่อีกตัวนึงก็คือเส้นนี้เนี่ยสีเขียวนี่เห็นไหมเนี่ยช่วงนี้ แสดงว่าชีวิตเนี่ยอยู่ในช่วงที่ว่ามันไปได้เรื่อยๆ เปลี่ยนการเปลี่ยนงานก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือภาพในระยะใกล้ๆมือขวาก็นี่แหละเส้นนี้เส้นสีน้ำเงินนี่มือขวานะครับ แต่อาจจะมีเส้นนี้มาเป็นสร้างปัญหาอยู่เส้นนี้นี่ ดูดีๆนี่น้ำหนักมันจะวิ่งลงข้างล่างนี่เส้นนี้วิ่งลงข้างล่าง นั่นก็เท่ากับว่าในช่วง สามสามห้าขึ้นไปเนี่ยนะครับ ช่วงสามห้าขึ้นนี่ดวงทั้งดีแต่ดีแบบมีน้ำหนักถ่วงลงก็คือเส้นสีน้ำตาลนี้ นะเรียกว่าดีแบบไม่ปอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณว่าหน้าที่การงานขึ้นแต่ก็มีปัญหาไหมคุณต้องคิดต้องแก้ก็คือเส้นนี้ และรายจ่ายด้วย นะสีน้ำตาลวิ่งลงคือรายจ่ายด้วยนะครับก็คือส่วนนี้ ทีนี้มาดูความหมายอื่นๆว่ามันระบุอะไรไปบ้างนะครับ สีน้ำเงินนี่บอกว่าเป็นคนที่ไม่ขาดการสนับสนุนช่วยเหลือนะครับสีน้ำเงินนี่ วิ่งมานี่หน้าที่การงานนี่ได้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ มันมีทั้งมือซ้ายมือขวาก็คือเส้นนี้ สีน้ำเงินเหมือนกัน เป็นเส้นอุปถัมภ์เพียงแต่ว่ามันไม่ค้ำเท่านั้นแหละ เนี่ยมันไม่ค้ำมันก็คือเป็นลักษณะของการช่วยเหลือตัวนี้มันเป็นให้โอกาส ให้โอกาสมาแล้วเราเอาไปปฏิบัติต่ออีกทีนึงก็คือสีน้ำเงินตัวนี้มีเส้นเดินทางวิ่งเข้ามาเกี่ยวข้องนี้หมายถึงว่างานที่ทำ น่าจะเกี่ยวข้องกับบุคคลสาธารณะทั่วๆไป การเดินทางของเจ้าของมือนี้ก็คืองานพาไป ออกสัมมนาประชุมหรือไปดูที่นั่นที่นี่ ออกข้างนอกบ้างก็คือเส้นนี้ มันมีเหมือนกันทั้งมือซ้ายมือขวานะครับ เนี่ยก็คือเส้นนี้สีส้มเหมือนกัน ลักษณะแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆงานที่เกี่ยวกับประชาชนทั่วๆไปนะครับ หรือคนทั่วๆไปนั่นแหละก็คือเส้นที่มาวิ่งเข้าหาเส้นวาสนาเห็นไหมเนี่ยสีส้มวิ่งเข้าหาเส้นวาสนา วาสนาคือเส้นสีน้ำเงินน้ำเงินนี่คือเส้นการงานและการเงิน คือคุณเป็นคนที่วาสนาดี งานประจำงานมั่นคงนะครับ เส้นสีน้ำเงินตัวนี้ก็คือเงินรายได้ประจำนั่นแหละก็คืองานงานที่ต้องบริหารด้วยสมอง มันอยู่บนเส้นสมองคิดวางแผน นะการทำงานที่จะตรงต่อหน้าที่การงานมีความรับผิดชอบ ก็คือเส้นนี้นะครับ มันก็จะมีเส้นวิ่งลงอีกเหมือนเดิมนั่นแหละในมือเนี่ยเส้นที่มันวิ่งลงเส้นหัวใจวิ่งลงย้อนลงมา มันหนักหัวใจนะงานที่มันเครียดนั่นแหละนะครับเส้นที่วิ่งวิ่งลงนะ สามเหลี่ยมบนเส้นสมองก็คือมันอยู่ใต้เนินอาทิตย์นี่ แสดงว่าตำแหน่งการงานที่คุณรับผิดชอบมันเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องคิดต้องตัดสินใจ อยู่เสมอคุณดูจากเส้นแล้ว น่าจะเป็นคนที่มีตำแหน่งการงานอยู่วาสนาดีไม่ขาดไม่ขาดงาน มีเงินรายได้ดีด้วยนะครับเส้นวาสนา ทำไมจึงว่าคุณน่าจะมีตำแหน่งอยู่นะครับเพราะว่าดูจากเส้นวาสนาเนี่ย สีฟ้ากับสีน้ำเงินเส้นวาสนานะ แล้วก็ข้างล่างนี่มันมีสีเขียวเข้ามาเนี่ยมาร่วมเนี่ย งานที่ทำในตึกในอาคารงานบริหารด้วยก็คือเส้นนี้ เส้นสีเขียวนี่นะครับ เนี่ยเส้นสีเขียวมันตัดอย่างนี้คืองานที่ทำภายใต้คำสั่งคนอื่นงานบริหารงานที่ต้องควบคุมดูแลงาน ด้วยคุณภาพด้วยฝีมือของตัวเองเพราะออกจากเส้นชีวิตในตำแหน่งนี้มันมีความร้อนรนเร่งรีบในการที่จะควบคุมงานให้มันอยู่ในระดับที่ได้คุณภาพตามคำสั่ง นะครับก็คือสีเขียว เส้นนี้กับเส้นนี้มันบวกความหมายกันแล้วก็บวกกับเส้นสีฟ้าก็คืองานเข้าไปอีก นะครับเส้นสีเขียวที่มันยาวมันยืดออกมาเนี่ยข้างๆเนี่ย อันนี้แหละคือคุณภาพของงาน มันซับซ้อน มันมีความซับซ้อนมันตัดตัดเส้นสมองด้วยทั้งตัดเส้นสมองทั้งขึ้นบนเส้นสมองส่วนไอ้มันที่ขึ้นบนเส้นสมองนี่คือต้องคิดต้องบริหารนั่นแหละต้องควบคุมงานยังไง จะทำยังไงให้มันออกมาได้ดีส่วนที่มันตัดเส้นสมองนี่มันคือความเครียด มันให้ทั้งความเครียดให้ทั้งความกดดันมาให้กับเจ้าตัวมีอุปสรรคมีศัตรูในที่ทำงาน ความไม่เข้าใจกันมันก็มีนี่จุดที่มันตัดตรงเส้นสมองตรงปลายเส้นนี่นะครับก็คือส่วนนี้ มันหลายจุดหลายที่นะครับ มันก็เลยทั้งมีทั้งดีทั้งปัญหามันซ้อนกันเข้ามาให้กับเจ้าตัวนะครับ เส้นนี้สีแดงเนี่ยนะครับสีแดงเนี่ยเรียกว่าเส้นรุ่งเรืองนะครับมันตัด มันตัดที่เส้นวาสนาหมายความว่าคุณจะมีความรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแต่ว่าเป็นงานที่ต้องแก้ปัญหานะครับนี่คือประยุกต์เส้น นะประยุกต์เส้นทั้งเส้นสีแดงกับเส้นสีฟ้าเข้ากันนะครับ เนี่ยมันสีแดงที่ขึ้นจากเส้นไอ้วาสนาอีกเนี่ยก็คือมี มีอำนาจมีตำแหน่งนั่นแหละ ข้อเสียมันคือให้ความเร่งรีบร้อนใจนะคนที่มีทำงานราชการมักจะ งานประจำเนี่ยมันจะเป็นรัฐวิสาหกิจหรืองานประจำ อะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ถ้าถ้ามีคำว่ารับเงินเดือนเนี่ยมันจะมีเส้นตรงนี้ขึ้น มันให้ความเร่งรีบนะมันคือให้ความเร่งรีบกับเจ้าตัวนั่นแหละนะครับก็คือส่วนนี้นะครับขึ้นมาเป็นระยะระยะนะครับ เนี่ยอย่างอย่างจุดนี้สีเขียวตัวนี้ยาวๆลากมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยจุดนี้ ก็ดีนี่เป็นเส้นที่ดีเหมือนกันเนี่ย มีความรุ่งเรืองก้าวหน้าในการงานนะครับ เส้นตัวนี้นะครับกากบาทเส้นมันคือญาติผู้น้อยช่วยนะครับนะจุดนี้นะครับ หมายถึงว่ามีบริวารคอยช่วยนะมีบริวารลูกน้องคอยช่วยหรือคนที่อายุอ่อนกว่าเราคุณวุฒิอ่อนกว่าเรา เมตตาเอ็นดูเรานั่นแหละนะครับ แต่จุดนี้ ดูแนวเส้นก่อน เออมันมันอยู่ใต้ดวงอาทิตย์ชัดเจนมันจะเกี่ยวเรื่องความรักด้วยเพราะมันมีสองจุด คุณน่าจะมีปัญหาด้านชีวิตคู่ความรักอยู่ นะครับการที่มันเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยมันตัดลงมาเนี่ยนะก็เป็นปัญหาชีวิตคู่ความรักนั่นแหละนะครับเพราะบวกกับเส้นอาทิตย์ อ่าเส้นอาทิตย์ที่มีเส้นตัดเป็นง่ามเนี่ย เนี่ยเป็นง่ามออกมาอีกเนี่ยนะ เนี่ยนะครับง่ามเนี่ย น่าจะเคย อกหักเลิกลามาแล้วนะครับความรัก ชีวิตความด้านความรักนะครับ แต่เส้นอาทิตย์ของคุณมีหลายเส้นมีลักษณะเป็นเส้นทั้งลอยๆนะครับ หมายถึงว่าคุณเป็นคนที่รู้จักปรับตัว กับการงานปรับชีวิตปรับสิ่งต่างๆให้กับตัวเองได้เป็น นะครับในการที่มันเป็นลอยๆแล้วก็เส้นคมด้วยนะเนี่ยคมที่สวยในบั้นปลายชีวิตเนี่ยยิ่งอายุมากเนี่ย ยิ่งเข้มแข็งอย่างเงี้ยนะยิ่งว่ายิ่งอายุมากยิ่งเข้มแข็งนะครับโชคก็จะมี โชคการงานนั่นแหละโดยเน้นไปทางการงานก่อนนะครับ และการที่มีเส้นอาทิตย์หลายๆเส้นสั้นๆเนี่ย อาจจะประมาณว่า หนึ่งตำแหน่งแต่รับผิดชอบหลายอย่างนะครับ